โอ้โห บรรยากาศเช้านี้ของน้าเล็ก มุมกาแฟแบบธรรมชาติจริงๆฮะ พามาฟังเสียงน้ำไหลอีกแล้ว บรรยากาศ ชายป่านะ บรรยากาศแบบนี้ สดชื่นจริงๆฮะ กาแฟในหอมละมุนเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้ามุมกาแฟแบบธรรมชาติธรรมชาติกับน้าเล็กฮะ วิวข้างหน้าข้างหลังสวยงามมาก ข้างหน้านี้ก็เป็น ชายป่าริมคลองฮะ เป็นคลองบางไผ่ที่ รับน้ำ ไหลลงสู่ทะเลฮะเนี่ยถ้าน้ำมาเยอะๆก็จะไหลลงสู่ทะเล ผ่านกบร.ไปฮะนะ คือช่วงนี้หน้าแล้งน้ำมันก็จะไม่เยอะนะก็เลย พอมีขังอยู่บ้างนะ แล้วมาดูตรงนี้ เขาทำเขื่อนนะฮะ ทำเขื่อนกั้นน้ำเอาไว้ใช้นะเพราะไม่งั้นมันก็จะไหลลงไปหมด เดิมทีตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนแหละ แต่ว่ามันพังฮะนะนี่ฮะ โดนน้ำเซาะพังไปหมดเลย ดูฮะนี่ เป็นโพรงไปเลย นี่ ตรงนี้ก็จะมีเขาวางปลอกท่อไว้เป็นคันเขื่อนนะ ตรงนี้มันไม่มา มันจะมามันจะเลาะด้านข้างน้ำจะเลาะด้านข้างมา ตรงนี้ก็เลยพังฮะก็เลยกลายเป็นทางน้ำไป ฟังเสียงน้ำไหลในธรรมชาติโอ้โหมันสดชื่นจริงๆฮะ ก็ดู พี่น้องเขา กั้นเขื่อนกันนะกั้นเขื่อนเพื่อที่จะ กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ประโยชน์นะ ไม่ว่าจะเป็น ในการเกษตรนะนี่ฮะ การเกษตร ปลูกผักปลูกแตงนะ ปลูกดอกไม้ นี่แหละ นี่ กั้นเขื่อนเป็นแบบนี้ ข้างล่างก็เป็นเขื่อนหินนะ ก้อนหิน ก็มีไม้ ช่วยกั้นไว้บ้างนะ ก็ถือว่ามั่นคงแข็งแรงอยู่นะ เดินได้สบายเลย นะนี่ฮะ ก็เป็นขอนไม้ผุแหละมันไม่ได้ มั่นคงอะไรมากมายแต่ว่า ก็ดูรู้สึกว่า น้องก็ทำได้ดีอ่ะ ทำสะพานทำคานไม้ สวยๆเลย ก็ทำให้ เก็บกักน้ำได้นะ สามารถที่จะเอามาใช้ ประโยชน์ในการเกษตรได้ ไม่งั้นก็ไหลลงทะเลหมดนะ นอกจากใช้ในการเกษตรก็ยัง ใช้ในการประมงอีก ก็คือการมานั่งตกปลานะ ใช้เบ็ดชิงหลิวมานั่งตกปลาก็พอได้นะ พวกปลาขยง นะปลากด นะ ปลาขาวน้อยอะไรประมาณนั้นพอได้กินฮะนะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย หรือไม่ก็ปูนะ เป็นปูในคลองนี่แหละเหมือนปูนาเรานี่แหละนะก็มีเยอะปูนาเยอะ นี่แหละก็อยู่กันแบบวิถีธรรมชาติแบบนี้ มีความสุขกัน อ่ะสำหรับเช้านี้นะเล็กก็พามาชมบรรยากาศธรรมชาติที่ริมคลองกันนะ มาอัปเดตมวลน้ำมาดู สวนผักเขาเนี่ยสวยงามเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ